เอาละฮะกลับมากับคุณทศพรอีกนิดนึงเบรกสุดท้ายวงการบันเทิงของเราจะมีข่าวอะไรขึ้นใหม่ไหมอู้บางคนหมอดูฟันตรงออกมาอุ้ยนี่หมอดูฟันตรงจะบอกไหมอีกสามวันคลิปจะหลุดก็ก็เห็นคลิปก่อนแล้วถึงก็ต้องพูดได้
กลับมากับแฉแต่เช้า เบรกสุดท้ายละ เออเกี่ยวข้องกับดวงเมือง อืม
จริงจริงจริงๆต้องต้องแก้ตัวแทนเขาหน่อยนะเขาเขาไม่ได้เขาบอกไม่ได้บอกว่าคลิปจะหลุดนะฮะวันก่อนผมฟังรายการนี่แหละบอกเขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือเขาให้สัมภาษณ์ว่ามีคนมาปรึกษาเขา
อืม
ว่ามีปัญหาเรื่องคลิปหลุดอยู่มีดาราดังมา
อ
อ๋อ
ปรึกืษาแล้วเขาไม่อยากจะพูดว่าเป็นใครแต่อีกสองสามวันเนี่ยมันก็หลุดออกมา
ม ค่ะ อ๋
อ๋อคือเขา
อ่า
อเขา
รู้ก่อนอยู่แล้ว
เขาเขามามีคนมาปรึกษาเขาบอกว่ามีดาราหญิงระดับประเทศมาปรึกษา
รู้ อืม ค่ะ
อืมอืม
อ่า
อืม
อืม
นะครับแต่ว่า
อืม
วงการบันเทิงมันก็ควบคู่กับดาวราหูนะฮะเพราะตั้งแต่ราหูย้ายพฤษภาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดตั้งแต่ต้นปีว่าปีนี้มันเป็นมหากาพย์ภาคสาม
อืม
ไม่ใช่ภาคสองเป็นภาคต่อที่เกิดขึ้นจากจากปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความ สนุกสนานนะครับหรือว่าการทำงานที่เหนื่อยขึ้นของนักข่าวนะครับผมว่าใครที่เป็นแฟนแฉแต่เช้าเนี่ยนะครับช่วงนี้ถ้าเครียดอยู่พยายามฟังแฉเยอะเถอะ
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับผมว่าเนี่ยเป็นรายการที่ทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมีความเบิกบานมากขึ้น
รู้สาธุ
อืมโอ้
เอา
นะฮะ
ดีจังเลย
จริงๆนะครับการอ้าว
ค่ะ
การวงการบันเทิงเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยภาวะจิตใจของคนที่กำลังเครียดแล้วก็กำลังผิดหวังในตอนนี้
ค่ะ และดวงเมืองที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเป็นไงบ้าง
ก็ก็จะรุ่งรุ่งเรืองเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของวงการบันเทิงที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเราก็พูดตั้งแต่ต้นปีต้นปีมีคนเอาดวงคุณบอยมาให้ผม
รุ่งเรือง ค่ะ
อืม
ดูนะ
อืม
ผมก็บอกแต่ต้นปีว่าคุณบอยนี่จะต้องไปรับรางวัลที่ต่างประเทศเยอะ
อืมอืม
อืม
ปีนี้นะครับนี่เก่งก็ไปมาหลาย
ค่ะ
หลายรอบแล้วนะครับดังนั้นผมว่าให้ติดตามแล้วกันนะ
อืม
อืม
ครับผมว่า ดวงเมืองมันก็เป็นเรื่องของดวงเมืองสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้
เอาอย่างนี้
ค่ะ
อาทิตย์นี้คุณว่างวันไหนอีก
อ่า
จันทร์อังคารพุธเนี่ย
อ่า
จะเชิญคุณใหม่สักครั้งเรามาดูดวงกันที่ว่าดาราคนไหนจะดังตอนนี้เขาบอกอ่ะนางเอกบางคนเมื่อก่อนเราต้องที่เป็นอ้ำพัชราภา
อืม
ตอนนี้อ่ะไม่ใช่อ้ำแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็บอกมีบางคนมาแซงแล้ว
เดี๋ยวเราลองมาดูดวงไล่ๆกันซิว่าดวงน่าจะใคร
ผมเพิ่งเจอณเดชน์ตัวจริงมาวันก่อน
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงฮะโอ้โหออร่า
เป็นเป็น
ออร่าจับเนาะ
คุณผู้ชมต้องสังเกตเลยนะว่าคนมนุษย์ที่คิ้วเข้ม
อืม
ค่ะ
ณเดชน์นี่เป็นผมว่าน่าจะเป็นถ้าประกวดดาราคิ้วหนาเนี่ย
คิ้วเข้มมาก อืม
ณเดชน์น่าจะเป็นดาราที่คิ้ว
ที่กิจไง กิจไง
อ๋อใช่ใช่แต่ท่านเป็นพระอยู่
เออ
อ่าเราจะไม่พูดถึงนะครับคนที่คิ้วหนาเนี่ยเป็นคนที่มีดาวราหูเด่นในดวง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดาวราหูหมายถึงความกล้าแสดงออก
อืม
หมายถึงวงการบันเทิงโดยตรงนะครับณเดชน์นามสกุลเลยนะชื่อเหมือนซอสเนี่ย
อืม ค่ะ คุกิมิยะ
อาคุกิมิยะเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่โอ้วันนั้นวันก่อนไปงานผมเห็นคุณมดดำบน
บนเวทีบน
เวทีแล้วนะฮะ
อืม
เวที
โอ้นึกว่าคุณลิลลี่นะฮะไม่ใช่
โอ้บ้า
เห็นบนเวทีด้วยนะงานสยามดาราแต่ว่าเจอณเดชน์นี่โอ้โหต้องบอกว่า
ฮะ เป็นไง
ไม่แปลกเลยนะครับที่เขามีเรื่องของค่าตัวพรีเซนเตอร์มีอะไรที่เยอะแยะขนาดนั้นนะครับ
เนาะ
ยี่สิบกว่าตัว
เห็นแล้วตกใจนะครับ
อืม
คิ้วเขานี่
หนามาก
หนามากเหมือนเอาไอ้เทปพันสายไฟอ่ะ
จริง
ไปติดไว้นะฮะนั่นคือเงินทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้น
ๆอืม
อ๋อจริงเหรอใครคิ้วหนาๆนี่ดีใช่ไหม
ใครที่ แต่สำหรับผู้ชายนะผู้หญิงตรงข้ามกัน
อ๋อ ถ้าผู้หญิงต้องคิ้วบางๆ
ผู้หญิงต้องบางผู้ชายเนี่ย
อ๋
บางสวย
อ
ผู้ชายต้องหนา
ต้องโก่งสวยอย่างเงี้ยเหรอผู้หญิง
อ่า เห็นผู้หญิงจีนไหมแทบบางคนแทบจะไม่มีคิ้วเลย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าผู้ชายอย่างณเดชน์เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วแบบ คิ้วนี่ได้ใจมาก
ค่ะ
ฉันจะต้องปลูกคิ้วให้หลานตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้ตายละ
อ่า อ่าถ้าสำหรับผู้ชายต้องเป็นผู้ชายนะ
อืม
ค่ะ
เป็นผู้ชายแล้วโตขึ้นมาเป็นผู้เป็นผู้หญิงก็
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้
อืม
ครับดังนั้นวงการบันเทิงผมว่ามีเรื่องสนุกสนานนะครับให้ให้เราคลายเครียดได้
ค่ะ ในปีนี้
ได้ติดตามหลังจากราหูย้ายไม่ต้องห่วงหรอกผมว่า
ค่ะ
มีอีกเพียบอ๋อแล้วย้ำนิดนึง
ว่า
จะเข้าพรรษาแล้วเดี๋ยวไม่ได้พูดนะครับใคร
ค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวอาทิตย์ที่แล้วคุณมาอีกวันนึง
เอาแล้วมาอีกแล้วอ๋อโอเคหมด
วันนี้หมดเวลาแล้วหมอ
เดี๋ยวคุณ
เวลาแล้ว
ช้าง
คุณเช็คคิวหน่อยเดี๋ยวคุณเช็คคิวหน่อย
เอาเช็คเคลียร์เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเสร็จ
แต่ว่า
แจ้งกัน
รายการเดี๋ยวเช็คคิวกันนะ
อาทิตย์นี้เชิญคุณมาอีกเกี่ยวกับดาราโดยตรงเลย
อ่าได้ได้
เออ
นะฮะ
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้หมอช้างฝากถึงคุณผู้ฟังในช่วงนี้
ครับ
ว่าคนไทยต้องทำตัวยังไงในในช่วงในช่วงนี้ค่ะหลังจากเลือกตั้งไปแล้วรวมถึงปลายปีที่จะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆขึ้นมา
ผมต้องบอกว่าเราต้องภูมิใจนะครับสำหรับคนที่ไปใช้สิทธิ์กันมานะครับในวันที่สามในวันที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมถือว่าเมื่อเราได้ทำหน้าที่ของตัวเราได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องของคือเราอยู่ในระบอบที่เป็นประชาธิปไตยนะครับดังนั้นการเสียงส่วนมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นตัวตัดสินนะครับตราบใดก็ตามที่เรายังใช้ระบอบนี้อยู่นะครับมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับแต่ว่าอย่าไปเครียด
อืม ค่ะ
อย่าไปซึมเศร้านะครับชีวิตเราต้องเดินต่อนะครับแล้วเราคอยมาดูกันแล้วกันว่าไอ้ช่วงที่ผมบอกว่าประมาณพฤศจิกายนธันวาหรือแม้กระทั่งประมาณพฤษภาปีหน้าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ค่ะ อืม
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 ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
เอาละฮะขอบคุณคุณทศพรศรีตุลา
วันนี้ต้องลาไปก่อน
อาทิตย์นี้คุณจะต้องหาคิวมาอีกสักวันหนึ่ง
แล้วต้องวันนี้
ครับ
แล้วเราให้ทีมงานติดต่อไป
เราต้องลาทาง Green Channel ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณทางกีชาแนลก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ดอกจันสี่เก้า
ครับ
ค่ะ
เก้าแปดไปดูกันเอาเอง
ใช่
นะครับเอาละครับหมดเวลาแล้วจริงๆครับ
อ่ะ